สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่องสไตล์เจ้นงค์ค่ะ เพื่อนๆ วันนี้มากินชูชินะคะ หน้าตาน่าอร่อยไหมคะเพื่อนๆ น่าอร่อยมากเลยนะคะ จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ร้านน่าอยู่มากเลย อยู่ในทวีกิจบุรีรัมย์นะคะเพื่อนๆ อยู่ในห้างทวีกิจบุรีรัมย์นะคะ ร้านหรูหรามากเลยนะคะ ทำดีมากๆเลยเนาะ ที่นั่งก็สะอาดสะอ้านนะคะเพื่อนๆ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ อาหารก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ชูชิที่สั่งมานะคะ น่าอร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
มากินนำกันเด้อค่ะ จะเป็นน้ำจิ้มนะคะ น่าอร่อยมากมายเลยนะคะ มากินนำกันเด้อค่ะเพื่อนๆ ค่ะ คลิปนี้ EP นี้เจ้นงค์สิเก็บไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ยั่วๆนะคะ ชูชินะคะ อยู่ในห้างทวีกิจบุรีรัมย์นะเพื่อนๆเนาะ คลิปนี้ EP นี้เจ้นงค์สิเก็บไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า EP หน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจ้นงค์นำด้วยค่ะเพื่อนๆ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะเพื่อนๆเนาะ สวัสดีค่ะ